ถึง2คันถึงจะเอาขึ้นมาได้แต่ว่าตอนเอาแมคโครขึ้นตัก2คันทำยังไงก็เอาขึ้นไม่ได้นะครับทีนี้ได้ไปขอชุดไทยนะครับชุดไทยเป็นชุดไทยสีชมพูนะครับก็เลยได้นำขึ้นมาได้นะครับ นำขึ้นมาได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องใช้แมคโครถึง2คันนะครับใช้แมคโครแค่คันเดียวนะอันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการขอนะเดี๋ยวจะตั้งให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับจะตั้งให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับขอกับแม่ตะเคียนก่อนนะครับขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจนะครับตั้งจิตตั้งใจในการขอนะครับกับแม่ตะเคียนที่นี่นะครับ แม่ตะเคียนทองนะครับ ที่วัดโคกกลางนะครับแม่ตะเคียนทองที่วัดโคกกลางนะครับจะตั้งกล้องให้กับท่านผู้ชมตั้งจิตตั้งใจกันอธิษฐานกันนะครับอธิษฐานทางบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะเดินส่องไปให้ดูเรื่อยๆนะครับเผื่อท่านผู้ชมอาจจะเห็นตัวเลขไม่เหมือนกันอาจจะเห็นตัวเลขที่แตกต่างกันนะครับ อาจจะเห็นตัวเลขที่แตกต่างกันนะก็คือจะมีแค่เพียงโต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่เขาทำเป็นโซฟานะครับเป็นโซฟาหรือเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับนำไปทำเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ทีนี้ก็อยู่ไม่ได้นะครับก็ทีนี้ท่านหลวงพ่อก็ได้พูดเหมือนว่าเกริ่นเล่นๆนะครับว่า
แรกนะครับ
อยากจะมีตะเคียนที่จะมาอยู่ที่วัดนะครับก็บังเอิญนะครับในวันนั้นก็ขุดพบตะเคียนลึกมากครับหลวงพ่อบอกว่าลงไปที่ข้างล่างเนี่ยลึกมากนะครับลึกแบบมองเห็นตัวแมคโครเล็กนิดเดียวนะครับน่าจะประมาณคือเขาจะเอาแมคโครขุดเป็นเหมืองแร่นะครับนี่ก็ขุดลงไปนะครับก็ได้เจอตะเคียนเยอะมากนะครับก็นำนี่ก็เป็นต้นแรกครับต้นใหญ่นี้เป็นต้นแรกนะครับ ที่นำมาได้นะครับนี่เดี๋ยวจะให้ไปดูแบบตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ผมเห็นนะครับ อ้าวเห็น 53นะครับโอ้โหนะครับ53เป็นเลขแอดชอบนะครับงวดนี้นะครับ ผมชอบ53 38 58นะครับ แล้วก็16นะครับงวดนี้นะครับ เลขอื่นยังไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เป็นชอบส่วนตัวนะครับเป็นชอบส่วนตัวนะครับ อันนี้เป็นโซฟานะครับที่ได้พบครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่อยๆนะครับพาไปดูกันเรื่อยๆช่วยกันอธิษฐานนะอธิษฐานเอานะเพราะว่าบางคนไม่มีโอกาสที่จะได้มา ยืนส่องยืนจ้องยืนเดินหาเหมือนผมนะวันนี้นะครับผมประวัติวันวินนะครับก็ได้ถือโอกาสมาเป็นตัวแทนของทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับมาส่องให้นะครับมาส่องให้ก็อธิษฐานกันครับนั่งดูในกล้องนั่งดูในจอตอนนี้นะครับสดๆกันก็มาดูแล้วอธิษฐานแล้วก็ว่า นะครับเผื่อท่านจะมีโชคเผื่อท่านจะเห็นนะครับ ตะเคียนที่นี่เป็นตะเคียนที่มากที่สุดเยอะที่สุด นะครับเยอะพอสมควรนะครับที่ผมเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่ทางฝั่งโน้นด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะให้ส่องไปให้กับท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆช่วยกันอธิษฐานกันเอานะครับเผื่อท่านจะมีโชคมีลาภกันนะครับถึงด้านตัวเลขแต่ละตัวเลขแต่ละศาสตร์กันนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะขอส่องในจุดนี้อีกหนึ่งจุดที่ หลายๆคนอาจจะ อยากจะเห็นนะครับ จะขอเงียบๆให้นะครับ เห็นตัวเลขอะไรที่คิดว่าเยอะนะครับ ก็จดไว้นะครับจดไว้เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่า ใครเห็นตัวเลขอะไรที่เยอะที่สุดและก็น่าจะเป็นไปได้กับตัวเลขที่นี่นะครับเป็นตัวเลขอะไรนะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับเพราะว่าเรา มาส่องนะครับมาเพื่อที่จะมาหาตัวเลขนะครับแต่ว่า เราไม่ได้ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ ตรงนี้เหมือนมีคนมาขีดไว้20เลย คุณเห็นปะ ไม่รู้เหมือนมีคนมาขีดไว้หรือเปล่า20สัญญาณดีมากค่ะขอบคุณมากครับ ก็ผมส่วนมากถ้าผมจะไลฟ์สดผมจะเช็คสัญญาณก่อนนะครับในการไลฟ์นะครับเพราะว่าถ้าสัญญาณไม่ดีก็จะหยุดไลฟ์ทันทีนะครับเพราะว่าไม่อยากให้กับ ทุกคนที่รับชมนะครับ อาจจะ ไม่ชอบใจนะครับผมก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดในการทำคลิปแต่ละคลิปนะครับ อ๋อตอนนี้มาช่วยพระอาจารย์ที่ บุรีรัมย์อยู่นะครับ
ผมประวัติบุญวินจากพีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามและเข้ามาพูดคุยกันนะครับวันนี้นะครับผมก็ขอหยุดการไลฟ์สดนะครับก็ขอให้ที่คุณตั้งกล้องไว้ให้คุณตรงนี้ให้คุณอธิษฐานบอกแม่ตะเคียนกันเองนะครับว่าคุณต้องการอะไรคุณบนอะไรกับแม่ตะเคียนนะครับถ้าคุณมีโชคมีลาภถ้าคุณถูกก็ทำบุญให้กับแม่ตะเคียนให้ทางบ้านท่านเลยนะครับไม่จำเป็นต้องโอนตังมาให้แอดทำบุญนะครับ เนาะนะครับไม่จำเป็นนะครับ วันนี้ผมก็เดินทางมาที่นี่แล้วนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับวันนี้ผมประวัติบุญขอหยุด การไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่ว่า5 ปี 10 ปีแต่อยู่มาหลายร้อยปี มาอยู่อาจจะถึงเป็นพันปีก็ได้ เพราะว่าความลึกเนี่ยมัน สูงประมาณเท่าแม่ตะเคียนก็บอกว่าจะขอมาอยู่ที่วัดโคกกลาง เพื่อที่จะ บำเพ็ญเพียรบุญกุศลของ แม่ตะเคียนอีกครั้งหนึ่งว่างั้นก็เลยมาขออนุญาตแต่ จะอยู่ได้หรือไม่ได้อยู่ที่ขออนุญาตชุดด้วย จึงจะไปได้ ถ้างั้นมาไม่ได้ เพราะไม่มีเสื้อผ้าใส่ เพราะที่เดนอาวาสในเขตอาวาสจะมี ตัวที่ปกปักรักษาอยู่ณอาวาสก็ดี มีเยอะ เพราะฉะนั้นจะไปตัวเปล่าไปไม่ได้ เป็นการที่น่าละอาย